ตั้งแต่วันจันทร์วันจันทร์ก็คือเลขหนึ่งศูนย์เนาะอ่าต่อมาก็ อ่าวันพุธ ก็ เจ็ดห้าก็เข้าที่เจ็ดห้าอ่าแล้ววันศุกร์
ตรง ตรงตรงเลยบ่อาจารย์
ฮะ
ตรงตรงเลยบ่ครับ
ตรงๆครับ
โอ
แล้วก็วันศุกร์ที่ผ่านมานี้ก็
้
เข้าที่เก้าสี่เนาะ ดูช่องมหาเฮงตอนนี้อาตมาก็อยากจะปล่อย
อ่า อ่า ครับผม
แนวทางของไอ้หวยลาวพัฒนาเนาะ
เอาครับผม
ในวันที่เอ่อในวันที่ยี่สิบห้าเดือนสองหกเจ็ดนี้คืออาตมาก็ได้ทำสูตรนี้ขึ้นมาปรากฏว่า เข้า
อ๋อ
อ่าเก้าสี่ทีนี้ก็
แสดง แสดงว่าเข้า
วันจันทร์เออ วันจันทร์นี้ก็อยากจะปล่อยเป็นแนวทางให้กับญาติโยมที่ก็สนใจในเรื่องของหวยลาวพัฒนานอกต่างประเทศ
อ๋อ อ่าหวยต่างประเทศพี่น้องเนาะ
อ่าหวยต่างประเทศเนาะเออ
ให้เป็นแนวทางเนาะอาจารย์เนาะ
ให้เป็นแนวทางไปก็คือสำหรับผลงานนี่ยังไม่ขอคุยอะไรขอให้ดูที่ตัวเลขก่อน
อ่า อ่าอ่าที่ผ่านมา
อ่าเพราะ
ก็เข้า
อ่าเพราะว่าที่ที่ผ่านมามันเข้าก็คือว่าเอ่อมาปล่อยเป็นแนวทางก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการ
ครับ อ่า
เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภเนาะ
อ่า
เอ่อถ้าชอบก็จับถ้าขัดก็ผ่านไปเออ
อ่า อ่าเป็นอ่าปู่อะไรนะครับผมเปิด
อ่า ปู่ขุขันธ์นะครับปู่ขุขันธ์
ขุ ขุขัน
ใช่ปู่ขุขันธ์
เอาพี่น้องเปิดตัวมาใหม่เนาะอาจารย์เพิ่นว่าแนวทางเพิ่นเข่าเนาะพี่น้องเด้ออยากมาแบ่งปันเนาะอาจารย์
อ่า อ่าจะมาแบ่งปันให้ญาติโยม
ครับผมเอา
อ่าเป็นแนวทางไป
อ่า
อ่าสำหรับก็ จะไม่ขอพูดอะไรมากเนาะวางแนวทางเลยปู่นี้เพราะว่าใจร้อน
ครับ <laughs> เอาเอาครับผมเพื่อมีโชคมี
<laughs> คนใจร้อนเออไม่ไม่ชอบลีลามากอะไร
<laughs> เออครับผม
สำหรับการสำหรับลาวพัฒนาวันจันทร์นี้นะครับ
อ่า
ก็เลขที่จะให้ไปก็มี อ่าเลขวิ่งไป
อ่าเดี๋ยว
อ่ามีหกกับแปด
อ๋อ
อ่าสำหรับเลขวิ่งเดี๋ยวอ่าจะวางแนวทางให้หมดเดี๋ยวจะวงให้ทีหลังเนาะ
อ๋อครับผม
อ่า มีเลขหกกับเลขแปดสำหรับเลขวิ่งแล้วก็สามตัวชุดเดียว อ่าสามตัวชุดเดียวนี่เป็นสี่หกแปด
อ่า
อ่าอ่าแล้วก็ตัดสองตัวให้ มีอยู่ประมาณหกชุด
ครับผม
อ่าชุดก็ อ่าเลขสองตัวก็มีศูนย์แปด
อ่าศูนย์แปด
อ่า อ่าหนึ่งแปด
หนึ่งแปด
สองแปด
สองแปด
สี่แปด
สี่แปด
หกแปด
หกแปด
แล้วก็สี่หก
อ๋อ
อ่ามีแค่นี้แหละก็คือ อ่าเดี๋ยวจะวงให้สำหรับเลขวิ่งนี่วิ่งไปที่วงไปที่เลขหก
อ๋อเด็ดหกด้วยอาจารย์เนาะ
อ่า อ่าวงไปที่เลขหก
เอาครับผม
อ่าแล้วก็ สำหรับสองตัวนี่วงไปที่สี่แปด
โอ้
วงไปที่สี่แปดแล้วก็หกแปด
อ่าแล้วก็หกแปดครับ
แล้วก็เอ่อแล้วก็สี่หก
ครับ
อ่า อ่าแล้วก็กลับตัวไว้ด้วยแค่นี้แหละแนวทางไม่มีอะไรเยอะแยะไม่สับสน
อ๋อ ครับผม
อ่า
อ่ามาได้ทั้งบนทั้งล่างเนาะอาจารย์เนาะ
อ่ามาได้ทั้งบนทั้งล่างแต่สำหรับเลขวิ่งนี่ คิดว่าไม่น่าหลุดหรอกคุณโยม
โอ้ ถ้าใครไม่ชอบตัวที่อาจารย์จับคู่ก็คือวิ่งเลย
เออ ให้เขาจับเอาเอง
อ่าครับผม
เออจับเอาเองเอาตัวเด่นไปจับก็ได้เอออาจจะเป็นเอาหกไปจับหรือแปดไปจับก็ได้
อื
อ่า
ม
อ่าให้ญาติโยมเลือกเอาก็แล้วกันถ้าเขาไม่ชอบ แต่ว่าเลขก็
ครับ
ไม่อยากการันตีอะไรมากมายเพราะว่ายังไม่ได้สร้างผลงานอะไรไว้เนาะ
อ่าครับผม
เออเพราะว่าเดี๋ยวไปคุยมาก <laughs> มันจะ
<laughs>
ไม่อันนี้เนาะคุณโยมเออ
อ่า ไม่ก็
ทาง
อ่าของอาจารย์ทำไว้แล้วมันมันเข้ามันเดินดีก็เรามาแบ่งปันลองดูเนาะอาจารย์เนาะ
ใช่ ใช่เอามาแบ่งปันกันดูถ้าว่าเออถ้ามันเข้ายังไงก็จะปล่อยเป็นแนวทางให้ต่อ
อ่าติดตามไปเรื่อยๆเนาะอาจารย์เนาะ
เออแต่ว่า อ่าใช่ใช่ใช่
โอ้พี่น้อง อ่า
อ่า
ได้มาใหม่แล้วพี่น้องเนาะอาจารย์เพิ่นว่าเพิ่นอันนั้นเนาะรอรอดูผลงานเนาะอาจารย์เนาะ
อ่า รอดูผลงานญาติโยมก็คือดูผลงานเอาเองก็คือ
อ่า
ลองดูก่อนเออถ้ายังไงก็
อืม
ก็ดูที่ผลงานคือไม่อยากคุย <laughs> เนาะ
<laughs>
ก็จะไปคุยมากเดี๋ยวอุ้ยอย่างงู้นอย่างนี้
เออ
ยังไม่มีผลงานเนาะ
ครับผมให้เห็นผลงานก่อน
เออเห็นผลงานก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากัน
อ่า ให้ อ่าให้ เอฟ ซี ติดตามดูก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
ใช่ใช่
แสดงว่ารัฐบาลไทยก็มีแม่นบ่อาจารย์
มีรัฐบาลไทยแต่ว่ายังยังไม่ได้ยังไม่ทันได้ปล่อย
อ่า อ่าครับผม
ก็ดูเลขลาวก่อนถ้าลาวมันมาตลอดตลอดก็อาตมาก็จะปล่อยให้
อ่าอ่าอ่า โอ้ครับผมว้าวเป็นบุญหลายๆแล้วบาดพี่น้องเอ้ย
เออ เออ เอออ่า
อืม
คือ
โอ้
เอ่อคืออาตมานี่ไอ้แบ่งปันกันอย่างเงี้ย
ครับผม
พอมีก็ถ้ามีอะไร เลขดีๆก็ลองให้พิจารณาเองแต่อาตมาคิดว่า
อ่า
อ่าเลขสัญจรงวดนี้เขาจะล็อกนะคุณโยมนะ
โอ้แล้วของของรัฐบาลไทยบ่อาจารย์
อ่าล็อกล้านเปอร์เซ็นต์เลย เอาล็อกล้านเปอร์เซ็นต์เลย
เอามันก็ธรรมดาเนาะครับเนาะ
อ่ามันเป็น
อ่า
มันเป็นหวยสัญจรอย่างนี้แล้วไม่ต้องไปห่วงหรอกว่า
อ่า อ่าอ่า
อืมเขาล็อกแน่นอนคุณโย
อ่าอ่า แต่ว่าที่ชัวร์ๆก็คือเราวันจันทร์ที่จะถึงนี้
อ่าลาววันจันทร์นี้ลาววันจันทร์นี้ลาวพัฒนานะไม่ใช่ลาวสตาร์ลาวพัฒนา
อ่า อ่าเราพัฒนา
เออพัฒนาออกสองทุ่มครึ่ง
ครับ ครับผม
เออนั่นแหละ
โอ้ ส่วนมากก็
ก็ เอองั้นก็ฝากญาติโยมไว้แค่นี้เนาะ
เนาะครับผม
อ่าแล้วก็ติดตามช่อง
เออ
มหาเฮงด้วยเด้อ
<laughs> เอา
เออ
เอาขอบ
แฟนๆของมหาเฮงก็ติดตามมหาเฮงท่านก็หาคลิปมาให้เรา
ขอบ เอ่อขอบคุณหลาย
ได้มีโอกาสได้เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภเนาะ
ๆครับผม
ทุกทุกที่แหละ
เอาเอา
เออยังไงก็กดแชร์กดไลค์ให้มหาเฮงด้วย
<laughs> ครับผมขอบคุณหลายๆครับ
เออ เออ งั้นก็แค่นี้เนาะคุณโย
<laughs> เอาครับผม
อ่ะเจริญพ
เอ่อสาธุสา
รร่ำรวยทุกคนนะ
ครับผมสาธุครับผม เอาพี่น้อง อ่าผู้อ่าเพิ่นติดต่อมาพี่น้องเนาะ จะบ่รู้ว่าปู่ขุขันธ์เนาะยินข่าวว่าซั่นละ เนาะอ่าบ่รู้ว่าจะอาจจะแม่นอยู่ล่ะพี่น้องปู่ขุขันธ์เนาะแต่ว่าแอดมินจะเขียนชื่อถือบ่เด้อเนาะให้พิจารณาเบิ่งเป็นงวดแรก อ่าลงช่องพี่น้องเนาะปู่ก็บ่ได้ว่าบ่ได้คุยหลายดอกให้เบิ่งผลงานเอาให้รอเบิ่งผลงาน เนาะจะเป็นจังไดก็ รอติดตามว่าจะมาไม่มา เนาะสำหรับลาวพัฒนาวันจันทร์ที่จะถึงนี้วันที่ยี่สิบห้าครับ อ่าเป็นงวดแรกที่ลงช่องเปิดตัวใหม่ครับ อ่าอยากให้พ่อแม่พี่น้องโชคมัน ให้ร่ำรวยนำกัน เนาะอันนี้ให้เป็นแนวทางได้เพียงเด้ออ่าเอาไปวิเคราะห์เอาไปพิจารณาเบิ่งซะก่อนดีๆซะก่อน เนาะไม่ใช่ว่าอ่า อันนี้หรือว่าใครไม่ชอบตัวที่พระอาจารย์เพิ่นจับให้กะ วิ่งได้เลยเพิ่นว่าอ่ามาแน่เนาะ อ่ามักกะจัดขัดกะผ่านว่าซั่นละมาแน่ก็คือติดหกไว้พี่น้อง เนาะเอาสำหรับอ่าข้อแรกครับผม ปู่ขุขันธ์ครับผมเนาะ ก็ประมาณนั้น อ่าแอดมินจะอ่ายกตัวเลขเด้อพี่น้องเด้อให้พี่น้องเอาไปพิจารณาเบิ่ง อ่าให้เป็นแนวทางลาวพัฒนาอ่าเอา ครับผม อ่าสามตัวเม็ดเดียวความ แล้วก็ตัดให้ อ่าถือว่าหน่อยมากๆพี่น้อง เนาะเม็ดเดียว อาจารย์เพิ่นก็จับจะได้ให้พี่น้องเนาะอ่าสี่หก อ่าหกแปด อ่าสี่แปด เนาะชุดเด่น ถือว่าน้อยมากพี่น้องคันเป็นอ่าคือจังอ่าจันทร์พุธศุกร์ที่ผ่านมาอาจารย์เพิ่นคิดมาเพิ่นว่าเข้าตรงๆพร้อม เข้าเต็มๆพร้อมเนาะการันตีเลยเอางวดนี้เป็นงวดแรกที่ลงช่องอ่าขอบคุณอาจารย์เพิ่นที่ให้อ่าแนวทางจากมาให้ทางช่องมาครับผมเนาะฝากตอน เอฟ ซี สุขุทุกคนให้โชคให้มันรอติดตามกันพี่น้องถ้าผลงานดีอ่าเฮาได้เฮ เอฟ ซี ได้มันอ่าจะติดตามต่อเนาะตามนั้นครับผมขอให้โชคๆมันๆลำๆเรื่อยๆเบิร์ดสุขุทุกคนได้พี่น้องเด้อปู่ขุขันธ์ครับผมลาวพัฒนาครับอ่าสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับลูกกับหลานเด้อครับผมเนาะโชคๆมันๆลำๆเรื่อยๆสุขุทุกคนเนาะอ่าเปิดตัวแรกจะปังไหมพี่น้องเนาะรัฐบาลไทยก็มีเนาะตามนั้นครับสวัสดีครับเฮงเฮงปังปังครับผมลำลำรวยๆครับ